สนับสนุนโดยกะทิ100%ตรา อร่อยดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เห็นคู่พระนางณเดชน์ยายาในละครธรณีนี่นี้ใครครองแล้ว ต้องขอบอกเลยว่าน่ารักมากๆ แต่ถ้าใครอยากเห็นสาวยายาเข้าฉากคู่กับซุปตารุ่นพี่อย่างหนุ่มอ้ำอธิชาติต้องมาดูในข่าวนี้กัน ได้ข่าวมาว่าทั้งคู่สาดเสน่ห์ใส่กันอย่างไม่หยุดยั้งพี่อ้ำรับน้องเบาๆหน่อยก็ได้นะคะ
สลัดลุคแสนซนของน้องนีในธรณีนี้นี้ใครครองกระเด็นออกจากร่างไปแล้วค่ะ โดยนางเอกยาย่ามามาดใหม่เป็นนักข่าวสายบันเทิง ปลอมตัวสุดปอนอยู่ในกองถ่ายมายาตะวัน แถมต้องใช้มารยาออดอ้อนให้ซุปตาคนดังพระเอกอ้ำอธิชาติ รับเข้าทำงานในบ้าน เพื่อจะได้ข่าวก่อนใคร งานนี้ต้องยกนิ้วให้นางฟ้าของวงการ เพราะขนาดต้องสาดสายตาคมหวานผ่านกระจกรถซุปเปอร์คาร์ยังมีพลังล้นทะลุจอแหมในละครก็ต้องใช้ความพยายามหนัก แต่ถ้าเป็นนอกจอพี่อ้ำคงรีบบอกข่าวเด็ดก่อนใครแน่นอน เพราะแพ้ทางสาวลูกครึ่งพูดใต้ราบคาบแล้วใช่ไหมล่ะคะพี่อ้ำอิ้ว
วันนี้ก็ได้เจอกันผ่านกระจกรถ ค่ะ
อืม
ได้แต่มองอ้อนวอนขอร้องให้เขารับ
เออ ปลอมตัวมาเป็นอะไรครับวันนี้
ปลอมตัว มาเป็น
เด็กขายไก่ย่าง
ชาวภูเก็ต
แหลงใต้ได้
แหล่งใต้ได้
หิวไหมหิวไหม
ใช่ค่ะ หิวไหมอร่อยอร่อยมากฮู้เอ้ย
ร้อยไหม เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ร่อยจังหู้
อร่อยจังฮู้ภูเก็ตอากาศหนาวมากเลยค่ะต้องใส่ fur ต้องใส่แขนยาว
ใช่ รักแร้เปียกเลยหนาวมาก
<laughs> ฝากด้วยนะคะมายาตะวันค่ะ
สาวยาย่าน่ารักอ้อนเก่งสวมบทบาทนักข่าวสายบันเทิงได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ จริงไหมคะพี่อ้ำส่วนอีกสองซุปตามาริโอมากกี้สองคนนี้ก็มีเรื่องให้นักข่าวสายบันเทิงต้องเกาะติดเป็นพิเศษ เพราะว่าทั้งคู่เพิ่งจะควงกันไปทำบุญใหญ่ ยังไงกันคะสองคนนี้
ไม่ยังไงหรอกค่ะ เพราะรักนี้อินแค่ในจอและเฉพาะเจาะจงที่ตลาดสดซะด้วยมาริโอควงมากกี้ในฐานะ พระนางคู่ขวัญจากละครรักเกิดในตลาดสดตามคำชวนของผู้จัดแดงธัญญา และผู้กำกับอ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่คิดสร้างสรรค์เปลี่ยนงานปาร์ตี้ฉลองปิดกล้องเป็นการสร้างกุศลแทน ช่วยกันเปิดตำราสอนการบ้านให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพที่หวานใจตัวจริงกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ไม่ได้มาคุม แต่เต็มใจมาร่วมด้วยช่วยกัน พร้อมกับอีกหนึ่งพระเอกลูกรักบอยปกรณ์หนุ่มเดี่ยวสุริยนต์สาวโบเบญจวรรณน้ำฝนสวงสุดาและพี่ตองสาวิตรีคืนกำไรให้กับสังคมและสร้างพลังใจให้ตัวเองไปในตัวด้วยล่ะค่ะ
ร่วมกันทำบุญมันก็สุขใจกว่าที่จะมาแบบเฮฮากันอย่างเดียวก็เลยคิดกันเมื่อวานนี้เองว่าทำบุญกันดีกว่า
การให้บางทีมันก็มีความสุขมากกว่า การรับ ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยวันนี้เรามาให้กันดีกว่า
ก็ดีนะคะ
ก็ดีแล้วก็แปลกใหม่ดีแล้วโอ้ว่าก็ เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีเพื่อนๆฝากมาทำบุญด้วยอันนี้ฝากเงินมาทำบุญด้วย
ชวนทำบุญแบบกัลยาณมิตรไม่พอคู่สามีภรรยาผู้จัดผู้กำกับพี่เอาพี่แดง ยังเปรยเสียงดังก้องว่าพระเอกมาริโอ มี character เหมาะที่จะเป็นต๋องตลาดแตก คู่ควรกับอาหมวยกิมลังสุดสวยที่สุดแหมไม่ได้อวยกันเองเลยนะคะเนี่ย
ดูเหมือนเขาจะเป็นเด็กหน้านิ่มๆนะแต่ว่า พี่ว่านิสัยเขาจริงๆอ่ะเขาคือไอ้ต่องนั่นแหละ
กดเนี่ย
นั่นแหละค่ะ
ก็เป็น แล้วก็คือไอดอลจริงๆของต๋องนี่คืออาออฟพงษ์พัฒน์ครับ
แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าคือ
ใช่ก็มีเรื่องกับแม่เขาตลอดก็จะด่ากันทุกวันอะไรเงี้ยครับยังไงก็อย่าลืมติดตามละครของเราก็พวกเราก็ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้อะไรจากละครรักเกิดในตลาดสดไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องอมยิ้มหรือว่ามีความสุขไปกับแบบชาวตลาด
ค่ะ
และตอกย้ำว่าอนุรักษ์ธรรมชาติกันได้ทุกนาทีให้สมกับคอนเซปต์ละครดีของช่อง 3 ที่ทำกันมาโดยตลอดโดยวันหยุดที่ผ่านมาพระเอกปั๊บทากูล และน้องมิวลักนารา และหนุ่มแจ็คจักรพันธ์ที่ช่วงนี้นอกจากจะได้ใจเหล่าแฟนๆคนรักธรรมชาติและท้องทะเลไทยกันเป็นพิเศษแล้ว กับละครกระแสแรงนางเงือกน้อย คู่พี่น้องมัสยามีนานุชและผองเพื่อน ในละครรักนี้หัวใจมีครีบ ก็พร้อมมาโชว์ความฟิตเกินร้อย ปั่นจักรยานจากเดอะมอลล์บางแคไปปลูกป่า ฟื้นฟูธรรมชาติร่วมกับพี่ๆสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยที่สวนพุทธมณฑลอีกด้วยล่ะค่ะ
ละครแนวเราก็เป็นแนวอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังจากประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันนะฮะใช่ครับตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่า มีนานุชเป็นนางเงือกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากนี้เหตุการณ์ทุกอย่างจะเข้มข้นมากขึ้น ละครของเราก็จะเข้มข้นมากขึ้น สนุกมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ค่ะไงก็อย่าลืมดูนะคะ6โมงครึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 3 ค่ะ
หนุ่มสาวอายุ 15-25 ปีที่ส่องกระจกดูตัวเองว่ามีแววจะเด่นจะดังหรือมีออร่า ต้องเงี่ยหูฟังทางนี้เลยค่ะ ผู้จัดคนสวยแพมลลิตาตะเวทิกุลแห่งออเคสตราเอนเตอร์เทนเมนต์แถลงข่าวเปิดตัวรายการ Thailand's Most Famous เฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ความดังไปทั่วประเทศ ผ่านการแข่งขันร้องเต้นแสดงโดยวิธีการคัดเลือกที่ตื่นเต้นลุ้นและไม่เหมือนใคร เพราะนอกจากจะมีพระเอกแถวหน้าอย่างอนันดา ชาคริต พีทองเจือ หนุ่มสอนราม เต๋อฉันทวิทย์และบีมกวี มานั่งทำหน้าที่ commentator ร่วมกับเจ้าแม่อีเวนต์พี่ก้องปิยะแล้ว ในการออดิชั่นยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำมาช่วยสแกนออร่าของผู้เข้าแข่งขันด้วยล่ะค่ะ
ต้องมาวิเคราะห์ตั้งแต่ แววตานะคะว่าเรามีตู้สแกนเนอร์อัจฉริยะที่ชื่อดรขวัญใจนะคะ ที่สามารถสแกนข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนส่วนสูงนะคะ โหงวเฮ้งลายนิ้วมือดวงชะตาบุคลิกนิสัย ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันเราจะรู้หมด เพื่อเอามาเป็นข้อมูลประกอบให้กับ commentator ตัดสินใจในการเลือกผู้เข้าแข่งขันค่ะ ผู้ที่มาประกวดในรายการนี้นะคะ ก็จะมีของรางวัลรวมมูลค่าทั้งหมด 10 ล้านบาท
Thailand's Most Famous จะแพร่ภาพความดังทางช่อง 3 ทุกวันเสาร์บ่าย3โมงครึ่ง เริ่ม 18 สิงหาคมนี้ ใครรู้ตัวว่ามีออร่าไปแสดงตัวได้ที่นิติพลคลินิกทุกสาขาค่ะ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก Fly Now 3 และเครื่องประดับจาก Stephanie Shaw แต่ก่อนที่เราจะไปดูละครเล่ร้อยรักวันนี้ ต้องขอบอก Happy Birthday ให้กับผู้จัดคนเก่งพี่หน่องอรุโนชา ที่เพิ่งจะฉลองวันเกิดด้วยการสร้างพระประธานที่วัดนาคปรก ร่วมกับเหล่าลูกรักซุปตา ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปธนวัฒน์ซีริต้าเจนเซ่นโลมพัชตะอันวิทยา และอีกเพียบ ยังไงสีสันบันเทิงก็ขอสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะพี่หน่อง สวัสดีค่ะ